กระบี่ไร้เทียมทาน บทที่สี่ซ่อนคมงำประกาย สนธยาแสงสีสายัน บรรเจิดเพลิดแพรวหุนป่วยเอี้ยงเดินอยู่ใต้แสงสีสายันไม่รู้สึกเพลิดเพลวแม้แต่น้อย หุนป่วยเอี้ยง กลับจากเล้าสุกร ทีท่าเหนื่อยหน่ายเดินก้มศีรษะตลอดทางที่เหนื่อยหน่ายแท้ที่จริงเป็นหัวใจเป็นความเหนื่อยหน่ายอย่างแรงกล้าความเหนื่อยหน่ายที่อยากบ่งบอกบรรยาย ความเหนื่อยหน่ายเช่นนั้น คล้ายยาพิษคอยกัดกร่อนไขสันหลังของเขาหุนป่วยเอี้ยงแม้จิตใจไม่ได้อยู่กับตัวยังไม่ได้เดินผิดทางอ้อมกำแพง โบสถ์หลังมุ่งสู่ห้องพักของตนเองเพิ่งก้าวเข้าลานตึกปรากฏผู้คนหลายคนสกัดขวางหน้าเอาไว้ล้วนเป็นเหล่าศิษย์ที่ซัดอาวุธก่อกวนมันเมื่อยามเช้าขณะที่หุนป่วยเอี้ยงรู้สึกตัว ศีรษะแทบชนกับทรวงอกของคนที่ขวางหน้า ดีที่หยุดเท้าทันท่วงที คนผู้นั้น กลับยกมืออุดจมูกร้องไปว่า เหม็นยิ่งนักอีกผู้หนึ่งก็ถามว่า เจ้าเพิ่งกลับมาจากที่ใดฉะไหนเหม็นป่านนี้หุนป่วยเอี้ยงตอบอย่างเกียจคร้านเฮ้ยเหลาสุกร <laughs> เหลาสุกร เราเข้าใจว่าเจ้าพลัดตกลงไปในหลุมอุจจาระอีก <laughs> หุนป่วยเอี้ยงสงบปากคำเอาไว้อีกผู้หนึ่งก็ถามขึ้นว่ารสชาติของเหลาสุกรเป็นอย่างไรหุนป่วยเอี้ยงคร้านที่จะตอบเดินอ้อมทางไปกลับถูกคนผู้นั้นสกัดขวางหน้าเอาไว้กล่าวขึ้นว่าเจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามเราหุนป่วยเอี้ยงกล่าวอย่างรำคาญท่าน ก็มิใช่ไม่เคยเข้าเหลาสุกรมาคนผู้นั้นส่งเสียงดังฮืมในลำคอกวาดมองพวกพ้องรอบข้างกล่าวขึ้นว่าพวกท่านดู หุนตัวเสียวเอี้ย ซึ่งหมายถึงเจ้านายน้อยแซ่หุน ของพวกเราพอกลับจากเหลาสุกรกลับวางก้ามป่านนั้น <laughs> คนข้างเคียงผู้หนึ่งถามอย่างยิ้มแย้มคนเหม็นคลุ้งป่านนี้หากปล่อยให้มันเข้ามามีผู้ใดทนทานได้อีกผู้หนึ่งก็กล่าวขึ้นว่า หากไม่ให้มันเข้ามา ซื่อแป๋ไม่แน่นักว่าจะตำหนิพวกเรารังแกมันอีกพวกท่านเห็นควรทำอย่างไรคนผู้หนึ่งส่งเสียงร้องไปว่าพวกเราพากันประกอบบุญกุศลช่วยซักฟอกทำความสะอาดให้มันกันดีกว่าทุกผู้คนก็ร้องสนับสนุนว่าความคิดที่ดีทั้งหมดก็เข้าไปเปลื้องเสื้อผ้าของมันก่อนทั้งหมดฮือกันเข้ามาบ้างก็ฉุดดึงสองมือหุนป่วยเอี้ยงเอาไว้บ้างก็โอบเอวหุนป่วยเอี้ยงอย่างถนัดถนียังมีอีกคนหนึ่งเปลื้องเสื้อผ้าของหุนป่วยเอี้ยงหุนป่วยเอี้ยงไม่มีปัญญาข่มกลั้นต่อไปอีกจริงๆเพลิงโทสะในอกคล้ายดินระเบิดถังหนึ่งพลันก็แตกระเบิดออกหุนป่วยเอี้ยงส่งเสียงร้องก้องสะบัดดิ้นรนด้วยแรง ผู้ที่โอบกอดเขาฉุดดึงขาล้วนล้มระเนระนาดปลิวกระจัดกระจายไป ล้มฟาดกับพื้นคนผู้หนึ่งร้องไปว่าไอเด็กร้ายกาจ กับมีกำลังวังชาอยู่หลายช่างมันตะกายลุกขึ้นอย่างยากเย็น ลูบคลำส่วนก้น ที่ล้มฟาด จนเจ็บปวด ผู้คนที่ด้านข้างคนหนึ่งถึงกับศีรษะบวมปูดขึ้นมา หุนป่วยเอี้ยงถลึงตามองมัน เพลิงโทสะยังไม่สลายคลาย อีกคนหนึ่งก็ตะกายลุกขึ้นโบกมือชักชวนว่า <laughs> ต่อให้มันมีพละกำลังมาแต่กำเนิดก็ไม่ใช่คู่มือของเราพวกเรา ผ่านทุบตีมันอย่างดุดันให้มันทราบความร้ายกาจของพวกเรา ทุกผู้คนรับคำโดยพร้อมเพรียงคิดถาโถมเข้าหา ทันใดนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งเรื่องอันใดซุ้มเสียงหนึ่งดังจากนอกประตูรูปวงเดือนเป็นซุ้มเสียงของอีสตรี บนภูเขาบูตึงมีลุนอวงยีเป็นสตรีเพียงผู้เดียวที่เดินเข้ามาจากนอกประตูรูปวงเดือนก็คือลุนอวงยีจริงๆนางเบิกตากลมโตถลึงมองเหล่าซือเฮียซือตีที่กำหมัดกัดฟันนางย่อมดูออกว่าคนเหล่านี้ตระเตรียมรังแกหุนป่วยเอี้ยงลุนอวงยีสองมือเท้าสะเอวกล่าวขึ้นว่า เป็นไรพวกท่านรังแกหุนป่วยเอี้ยงอีกคนผู้หนึ่งตะกุกตะกักว่า ซือม่วยซึ่งหมายถึงศิษย์ผู้น้องที่เป็นหญิงเป็นเป็นเป็นลูกเป็นมัน ลุนอ้วงยีถลึงตาใส่ซือเฮียนั้นกล่าวขึ้นว่าท่านหมายความว่ามันรังแกพวกท่าน พวกท่านมีสิบกว่าคนมันมีเพียงคนเดียวทั้งไม่รู้จักวิชาฝีมือไหนเลยรังแกพวกท่านได้ข้าพเจ้ากลับคิดถามซือเจ๊กดูทุกผู้คนตะลึงลานกับที่คนผู้หนึ่งรีบร้องขึ้นว่า <laughs> ซือม่วยเรื่องปลีกย่อยเล็กน้อยเช่นนี้ยังคงอย่าไปได้รบกวนซือแปะท่านผู้เฒ่า อีกประการหนึ่งซือแปะท่านผู้เฒ่าตอนนี้อารมณ์ไม่ดีนัก ใหญ่มิใช่พวกเราเพียงล้อเล่นมันซือม่วยใหญ่ต้องถือเป็นจริงเป็นจัง กับเซี่ยวซือม่วยผู้นี้ทั้งหมดล้วนเคารพยำเกรงอยู่บ้างหลุนอวงยีมองดูพวกมันแวบหนึ่ง เดินถึงข้างกายหุนป่วยเอี้ยง ถามเสียงนุ่มนวลว่าท่านรับบาดเจ็บหรือไม่ หุนป่วยเอี้ยงมองดูหลุนอวงยีอย่างสำนึกตื้นตันตะกุกตะกักไปว่า ข้าพเจ้าเรื่องนี้ ยังคงแล้วกันไปเถอะหลุนอ้วงยีหันไปถลึงตาใส่ทุกผู้คนกล่าวขึ้นว่าพวกท่านยังไม่ไปหรือคิดหาโอกาสรังแกมันทุกผู้คนหน้าแดงวูบสบตากันแวบหนึ่งแตกฮือจากไป หลุนอวงยี ใช้สายตาส่งพวกมันจากไปไกลทอดถอนใจแล้วกล่าวขึ้นว่าพวกมันไฉนเอาแต่รังแกท่าน หุนป่วยเอี้ยงฝืนยิ้มกล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าก็ไม่ทราบอาจบางทีเพราะมันรังแกได้โดยง่ายนางพลันก็ย่นจมูกกล่าวขึ้นว่า ตัวท่านไฉนเหม็นปานนี้ หุนป่วยเอี้ยงได้แต่ฝืนยิ้มกล่าวขึ้นว่าเนื่องเพราะข้าพเจ้าคลุกคลีกับสุกรเหล่านั้นตลอดทั้งวันลุ้นอวงหยีย่นจมูกอีกครากล่าวขึ้นว่าเรื่องเช่นนี้ความจริงไม่สมควรให้ท่านกระทำลุ้นอวงหยีคล้ายกับนึกอันใดได้กล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าต้องไปแล้ว อืมพวกมันหารังแกท่านอีกให้บอกต่อข้าพเจ้ากล่าวจบก็หันกายพลิ้วไปยังเส้นทางเมื่อขามาดุดนางแอ่นเหิน หุนป่วยเอี้ยง คิดเรียกรั้งนาง แต่คำพูดนี้มาถึงริมลำคอ ก็กล้ำกลืนเอาไว้พริบตานั้น ในใจไม่ทราบเป็นรสชาติใด หุนป่วยเอี้ยงตะลึงลานชั่วขณะสูดดมเสื้อผ้าของตนเองพึมพำพึมพำว่า มิผิด เรื่องดูแลเล้าสุกรไม่ใช่ให้เรากระทำเราขึ้นเขาบูตึงไม่ใช่เพื่อหัดเลี้ยงดูสุกร เราต้องเข้าพบเจ้าสำนักถามให้กระจ่างชัด หุนป่วยเอี้ยงร่ำร้องในใจวิ่งตะบึงออกไปมุ่งสู่ที่พำนักของเจ้าสำนักแชสง ยามนี้ ม่านวิการคลี่คลุมลงแล้ว วิการยังไม่คล้อยดึก โคมไฟในห้องจุดสว่างไสวแล้วเจ้าสำนักแชสงหันหลังให้กับแสงโคมไฟ ยืนอยู่ใต้หน้าต่าง ตะวันตก นอกหน้าต่างมีกล้วยหลายต้น ถูกลมประจิมโชยพัดจนแตกปลิแกว่งไกวอยู่ในลมวิกาลดูไปก็วิเวกหดหูกระไรปานนั้น ม่านวิกาลแม้ยังไม่เข้มข้นแต่ท้องฟ้าราตรีดูไม่ห่างไกลลิบลับยิ่งแต่ท้องฟ้าราตรี ดูไปก็ห่างไกลลิบลับยิ่งสายตาของเจ้าสำนักแช่ทรงก็ไกลเลื่อนลอยยิ่ง คล้ายจมอยู่ในภวังค์คลุ่นคิด สองมือกลับ ลูบคลำหยกประคำชิ้นหนึ่ง หยกประคำชิ้นนั้น ความจริงมีเพียงครึ่งหนึ่งคล้ายเดือนเสี้ยวถูกผ่ากลางรอยตัดสม่ำเสมอเป็นหยกโปร่งใสเนื้อดีสะท้อนประกายนวลใยใต้แสงโคมบนหยกประดับสลักรูปนกหงส์เชิดหัวกลางปีกครึ่งหนึ่งลายเส้นเล็กละเอียดท่าทางสมจริงราวมีชีวิตชีวาท่านลูบคลำหยกประดับ คล้ายไม่ใช่อากัปกิริยาที่เลื่อนลอยไร้ความหมาย ดูท่าเรื่องที่ท่านครุ่นคิดนึกถึงนี้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับหยกประดับครึ่งซีกนี้ในที่สุดหุนป่วยเอี้ยงก็วิ่งมาถึงหน้าห้องของเจ้าสำนักแช่ทรงดูท่าคล้ายคิดโถมเข้าไปแต่ไม่ทันบรรลุถึงข้างประตูฝีเท้าก็เชื่องช้าลงพอบรรลุถึงข้างประตูถึงกลับคล้ายอ่อนระทวยหุนป่วยเอี้ยงก็ไม่เข้าใจฉะไหนจึงบังเกิดความหวาดหวั่นพลั่นพลึงเสียได้ เขาความจริงบังคับเพลิงโทสะเต็มอก ยามนี้เพลิงโทสะไม่ทราบปราสนาการไปที่ใดแล้วหุนป่วยเอี้ยง เดินลัดเลาะไปมาบนทางระเบียงอย่างลืมตัว ยามนั้นปรากฏนักพรตเยาว์วัยผู้หนึ่งยกถาดไม้เดินมาตามระเบียงบนถาดไม้จัดวางชามตะเกียบ เรียงรายจานที่มีฝาปิดอยู่หลายจาน หุนป่วยเอี้ยงฉุกใจได้คิด รีบสะอึกเข้าหาปั้นรอยยิ้มทักทายไปว่า เชี่ยงเซงกอ หรือพี่เชี่ยงเซง นักพรตเยาว์วัยกวาดมองหุนป่วยเอี้ยงแวบหนึ่งกล่าวขึ้นว่า เป็นท่าน หุนป่วยเอี้ยงชี้มือไปยังถาดไม้ใบนั้นถามขึ้นว่า เป็นอาหารค่ำของเจ้าสำนัก นักพรตเยาว์วัยก็ตอบว่า นี่ใหญ่มิใช่ทราบดีแซงถามหุนป่วยเอี้ยงว่าข้าพเจ้าคิดยกถาดไม้ใบนี้เข้าไปให้กับท่านเชี่ยงเซงมองดูมัน พลันก็กระพริบตากล่าวขึ้นว่าท่านใช่มีคำพูดคิดกล่าวกับซือแปแต่ไม่กล้าเข้าไปหรือไม่หุนป่วยเอี้ยงอดชมเชยไม่ได้ <laughs> มีหน้าเล่าเจ้าสำนักบอกว่าในศิษย์ผู้เยาว์ที่ชาญฉลาดที่สุดคือท่าน นักพรตเยาว์วัยก็ตอบว่าอย่าได้มาประจบเราเลย เชี่ยงเซงแม้ทราบเป็นการประจบแต่ยังสบอารมณ์ยิ่งหุนป่วยเอี้ยงยื่นสองมือออกเชี่ยงเซงกลับเลื่อนถาดไม้ออกห่างกล่าวขึ้นว่า นี่ ท่านคิดนินทาว่าร้ายผู้ใดต่อซือแป หุนป่วยเอี้ยงก็บอกว่าไม่นินทาว่าร้ายผู้ใดทั้งสิ้น อย่างนั้นท่านคิดกล่าวกะไรต่อซือแปหุนป่วยเอี้ยงก็แบมือทั้งสองไม่กล่าวว่ากะไร เชี่ยงเซงเชิดปากกล่าวขึ้นว่า ไม่บอกก็แล้วกันไป หุนป่วยเอี้ยงได้แต่กล่าวว่าข้าพเจ้าคิดเรียกถามเจ้าสำนักไฉนให้ข้าพเจ้าเป็นเป้ามีชีวิตปล่อยให้ซือเฮียทั้งหลายลังแกเอา เชี่ยงเซงมองดูหุนป่วยเอี้ยงก็สั่นศีรษะกล่าวขึ้นว่า ท่านเป็นที่น่าเวทนาจริงๆตกลงข้าพเจ้าจะช่วยเหลือท่านสักครั้งหนึ่ง หุนป่วยเอี้ยงรีบยื่นมือทั้งสองออกอีกครา เชี่ยงเซงยังกำชับอีกว่า ท่านต้องว่ากล่าวให้ดี อย่าให้กระทบกระเทือนถึงข้าพเจ้าเล่า หุนป่วยเอี้ยงก็รับคำ วางใจเถอะ ท่านก็ทราบว่าข้าพเจ้าไม่ใช่คนเช่นนั้น ในที่สุด เชี่ยงเซงก็ปล่อยมือจากถาดไม้หุนป่วยเอี้ยงพอรับถาดไม้มาถือเอาไว้ ฝีเท้ากับแคล้วคล่องขึ้นมา หมุนตัวคลาหนึ่งกล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าจะเข้าไปแล้ว เชี่ยงเซงก็มีน้ำใจให้สหายจริงๆเดินไปเคาะประตูให้ภายในห้องก็เกิดเสียงเจ้าสำนักแชสงดังขึ้นว่า ประตูไม่ได้ปิด เชี่ยงเซงยื่นมือผลักประตูหุนป่วยเอี้ยงสาวเท้าเข้าไปเจ้าสำนักแชสงยังยืนอยู่ใต้หน้าต่างตะวันตกหันหลังให้กับแสงโคมไฟท่านคล้ายทราบว่าเป็นผู้ใดเข้ามาสั่งโดยไม่เหลียวหน้ามาว่าวางไว้บนโต๊ะเถิด หุนป่วยเอี้ยงวางถาดไม้ลงบนโต๊ะจากนั้นก็ยืนตะลึงลานอยู่ข้างโต๊ะเจ้าสำนักแชสงเลิกคิ้วกล่าวขึ้นว่าออกไปในที่สุดหุนป่วยเอี้ยงก็ส่งเสียงขึ้นว่า จู้ทีซึ่งหมายถึงเจ้าอารามเจ้าสำนักแชสงคล้ายรู้สึกเหนือความคาดหมายในที่สุดก็หันกายมาเพ่งตาจ้องจับบนใบหน้าหุนป่วยเอี้ยงกล่าวขึ้นว่า เป็นเจ้า หุนป่วยเอี้ยงกล่าวว่า ศิษย์หุนป่วยเอี้ยงกราบพบจู้ที เจ้าสำนักถามว่า เชียงเซ็งเล่า มันไม่ใคร่สบาย ดังนั้นศิษย์จึง เมื่อครู่เราเห็นมันคึกคักกระปรี้กระเปร่าชัดๆป่วยเอี้ยง บุรุษหนุ่มไม่หัดวิชาอื่นฉะไหนหัดโป้ปด ศิษย์ทราบความผิดแล้วเจ้ามีคำพูดใด ก็เข้ามาบอกต่อเราไม่จำเป็นต้องหาข้ออ้างแซงเป็นช่วยเหลือเชียงเซ็ง ภายหลังศิษย์ไม่กล้าแล้ว ใช่แล้วเจ้าที่แท้มีคำพูดใดคิดบอกต่อเรา หุนป่วยเอี้ยงพลันก็ขบกรามกรอดกล่าวขึ้นว่า จู้ที่ข้าพเจ้าทนทานไม่ได้แล้วจริงๆเจ้าหมายถึงด้านใด ก็เพียงด้านฝึกฝีมือ ไฉนเอาแต่ให้ข้าพเจ้าถือเป้าไม้วิ่งไปวิ่งมา ซือเฮียทั้งหลายไม่ซัดอาวุธลับใส่เป้าไม้เอาแต่ซัดใส่ร่างข้าพเจ้าหากไม่ใช่ข้าพเจ้าระวังตัววันนี้ก็คงตายใต้อาวุธลับแล้ว ตอนนี้เจ้าไม่ใช่ยังมีชีวิตเป็นปกติสุขหรอกหรือ นั่นก็เนื่องเพราะข้าพเจ้ายังโชคดีอยู่แต่คนผู้หนึ่งจะไม่ใช่โชคดีตลอดไป เจ้าสำนักแฉสงก็กล่าวขึ้นว่า ความหมายของเจ้าก็คือศิษย์ต้องการความยุติธรรมอย่าได้ลำเอียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ในสำนักบูตึงถือหลักยุติธรรมตลอดมาแต่นอกจากข้าพเจ้าแล้วไม่มีเป้ามีชีวิตคนที่สองอีก เจ้าสำนักจึงว่าอาจบางทีเป็นเจียเพ้งเลินเล่อเจ้าสมควรบอกกล่าวกับมันให้กระจ่างชัด หุนป่วยเอี้ยงจึงว่าเช้าวันนี้ข้าพเจ้า พอบอกต่อมันแม้ไม่ต้องเป็นเป้าชีวิตกลับถูกเสือกใสให้ไปเลี้ยงสุกร เจ้าสำนักจึงว่าเจ้าอย่าได้เห็นซือเฮียซือตีทั้งหลาย มีความเป็นอยู่สุขสบายยิ่งงานที่เจ้ากระทำพวกมันล้วนกระทำมาเพียงไม่มีวาจามากหลายเช่นเจ้าเท่านั้น หุนป่วยเอี้ยงร่ำร้องไปว่า จู้ทียังไม่ทราบศิษย์ได้รับความคับแค้นทั้งมวล เจ้าสำนักจึงว่า เราทราบทั้งสิ้น พูดจบท่านหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบไปว่า ฟ้า หากประทานภาระสำคัญแก่คน จะเคี่ยวกรำสังขารก่อน หุนป่วยเอี้ยงสั่นศีรษะกล่าวขึ้นว่าศิษย์ไม่เข้าใจ กล่าวโดยรวบรัดทุกประการนี้ล้วนเป็นมรรคาที่ผู้ฝึกปรือวิชาฝีมือสำนักบูตึงต้องผ่านสมมุติเป็นเป้าชีวิตเป็นการฝึกปฏิกิริยาของคน หุนป่วยเอี้ยง จึงถามต่อไปว่าอย่างนั้นเลี้ยงสุกรเป็นการฝึกอันใด เจ้าสำนักแชสงเพียงยิ้ม ไม่กล่าวว่ากระไรหุนป่วยเอี้ยงร่ำร้องอีกว่ายังมีเรียกข้าพเจ้าเป็นลูกสำซอนการหยามประนามทั้งมวลถือเป็นการฝึกอันใดเจ้าสำนักจึงว่าเอาเถอะเอาเถอะ ภายหน้าเราจะสั่งพวกมันพูดจาระมัดระวังไว้ หุนป่วยเอี้ยงว่าจู้ทีข้าพเจ้าเห็นว่าภายหน้า ท่านผู้เฒ่ายังคงหนักแน่นให้มากไว้ เขากล่าวสืบไปว่าสมมุติเชียสง ช่างสงสือเจ๊กแห่งตึกพิทักษ์กฎ เปลือกนอกคล้อยตามจิตใจออกห่าง ลอบซ่องสุมกำลัง ซือแป หากเป็นไรไป สำนักบูตึงคงต้องแตกแยกเป็นเสี่ยงๆเจ้าสำนักแฉสงพลันตวาดขึ้นว่า เฮ้หยุดปากท่านกล่าวเน้นทีละคำเจ้าเพียงเป็นบ่าวไพร่ไม่ว่าสำนักบูตึงเป็นอย่างไร ไม่ต้องให้เจ้าปากมาก หุนป่วยเอี้ยงตะลึงลานกับที่ สีหน้าท่าที คล้ายถูกเจ้าสำนักแฉสงต่อยใส่ท้องน้อยอย่างหนักหน่วงหมัดหนึ่ง เขาคิดไม่ถึงว่าเจ้าสำนักแฉสงกลับกล่าวเช่นนี้เจ้าสำนักแฉสงกล่าวอีกว่าที่นี้ ไม่มีเรื่องของเจ้าแล้วออกไป หุนป่วยเอี้ยงรู้สึกมีโทสะสายหนึ่งพุ่งขึ้นที่ลำคอ พลันก็หันกายวิ่งตะบึงออกไปวิ่งไปได้หลายก้าวรู้สึกจากไปเช่นนี้ออกจะเสียมารยาทเกินไปดังนั้นชะลอฝีเท้าลงพลันก็หันกายมาประสานมือกล่าวขึ้นว่า จู้ที ศิษย์ขออำลา จากนั้นจึงหันกายวิ่งต่อไป เจ้าสำนักแชสงมองดูเงาด้านหลังของหุนป่วยเอี้ยงจนลับตามุมปากปรากฏรอยยิ้มขึ้นวูบ เป็นรอยยิ้มอันขมขื่นยิ่งนัก วิกาลดึกมากแล้วหุนป่วยเอี้ยงพลิกตัวกระสับกระส่ายบนเตียงไม่ว่าเป็นอย่างไรก็นอนไม่หลับพอลืมตาขึ้น คล้ายเห็นใบหน้าที่หยามเหยียดของซือเฮียซือตีทั้งหลาย คล้ายได้ยินถ้อยคำที่เหยียบย่ำเย้ยหยันเหล่านั้นหุนป่วยเอี้ยงยกสองมือกุมศีรษะตลอดทั้งร่างขดงองุ้ม ห้องน้อยซอมซ่อเตียงไม้เตียงนั้นย่อมไม่สะดวกสบายนักแต่หุนป่วยเอี้ยงเคยชินแล้วเพียงแต่เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้มีไม่น้อยความอัปยศที่ได้รับก็มีมากเกินไปจริงๆไม่มีแสงไฟ แสงจันทร์ที่สาดลอดจากร่องหน้าต่าง เย็นเยือกราวสายน้ำคล้ายดั่งน้ำแข็งลมพัดวังเวง พัดพาเสียงเกราะโมงยามจากที่ห่างไกลเสียงเคาะเกราะบอกเวลายามสอง หุนป่วยเอี้ยงอุทานว่ายามสอง